วันนี้ได้ เห็นแง่มุมหนึ่ง ในเรื่องของสังโยชน์ ของความเป็นอริยบุคคล ก็คือโสดาบัน ที่ สามารถที่จะละสังโยชน์สามได้ ก็คือ ละสักยะทิฏฐิ วิจิกิจฉา ความลังเลในปฏิปทาทางดับทุกข์ แล้วก็ละศีลวตปามาส การถือเอาศีลและพรตผิดความมุ่งหมายที่แท้จริงได้นั่นเองสังโยชน์สาม ทีนี้ลองมาพิจารณาดูว่า ในเรื่องของสังโยชน์ตัวแรก ก็คือเรื่องของสักยะทิฏฐิเนี่ย ได้เห็น แง่มุม นะที่ละเอียด ลึกซึ้งอีกแง่มุมหนึ่งนะ เพราะว่า เป็นสังโยชน์ตัวแรกเลยถ้าเรา สามารถทำความเข้าใจ ได้ดังแยบคายเนี่ย นะ การที่จะเกิดความลังเลสงสัยในหนทางดับทุกข์เนี่ยก็จะไม่เกิด หรือการไปถือเอาศีลพจน์ที่ผิดความมุ่งหมายที่แท้จริงนี่ก็จะไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในสูตรหนึ่งที่ มีภิกษุทูลถามพระศาสดาว่าเนี่ย สักยทิฏฐิจะมีขึ้นมาได้อย่างไรพระองค์ก็ ตรัสว่าเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นอริยะไม่ฉลาดในธรรมของอริยะ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของอริยะ ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนว่ามีรูปย่อมเห็นรูปในตน ย่อมเห็นตนในรูปเนี่ย ก็คือในกรณีของเวทนาสัญญา สังขาร วิญญาณก็ นัยยะเช่นเดียวกัน ก็คือสักยทิฏฐิเนี่ย มีขึ้นมาได้เพราะการ ยึด มั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั่นเองก็คือในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขาร และในวิญญาณ การรู้แจ้งว่าเป็นตัวตน นี่ก็คือการ มีสักยทิฏฐิ แล้วภิกษุก็ทูลถามพระศาสดาว่า สักยทิฏฐิจะไม่มีขึ้นได้อย่างไรพระองค์ก็ กล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นอริยะฉลาดในธรรมของอริยะ ได้รับแนะนำในธรรมของอริยะย่อมเห็นรูปโดยความไม่เป็นตนย่อมเห็นตนว่าไม่มีรูป ย่อมเห็นรูปไม่มีในตน ย่อมเห็นตนไม่มีในรูปใช่ไหม ในยานี้ ในกรณีของเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณพระองค์ก็ได้ ตรัสไว้โดยนัยยะเช่นเดียวกัน และพระองค์ก็สรุปว่าเนี่ยสักยทิฏฐิ ก็จะไม่มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้นะคือการไม่ยึดมั่นขันธ์ทั้งห้านั่นเองว่าเป็นตัวตน อีกมุมหนึ่งที่มองเห็นในเรื่องของ สักกายทิฏฐิ การถือตัวถือตน ถือว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนก็เป็นเรื่องราวที่ในสมัยพุทธกาลก็เป็นเรื่องของท่านอนุรุทธะกับพระเจ้าภัททิยะนั่นเอง ซึ่งในครั้งนั้นที่ ตระกูลสักยะเนี่ยออกบวช ซึ่งมี พระเจ้าภัททิยะเป็นซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็อนุรุทธะเป็นทหาร แล้วก็มี พระอานนท์แล้วก็เทวทัตนะพระคุกิมวิละ แล้วก็ อุบาลีผู้เป็นภูษามาลาเนี่ย ในขณะที่สักยกุมารเหล่านั้นเนี่ย พาอุบาลีเนี่ยผู้เป็นภูษามาลาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วได้กราบถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พวกหม่อมฉัน เป็นเจ้าสักยะยังมีมานะ ส่วนอุบาลีเป็นภูษามาลาเป็นผู้รับใช้ของหม่อมฉันมานาน ขอพระผู้มีพระภาคจงให้อุบาลีผู้เป็นภูษามาลานี้บวชก่อนเถิด พวกหม่อมฉันจะทำการอภิวาทการลุกรับ อัญชลีกรรมสามีจิกรรม แก่อุบาลีผู้เป็นภูษามาลานี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ความถือตัว ว่าเป็นสักยะเห็นไหม ของพวกหม่อมฉันผู้เป็นเจ้าสักยะจะเสื่อมคลายลง นะ ซึ่งลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคก็โปรดให้อุบาลีเนี่ยบวชก่อน แล้วให้สักยะกุมารเหล่านั้นบวชต่อในภายหลัง ซึ่งต่อมาในระหว่างพรรษานั่นเองท่านพระภัททิยะเนี่ยก็ทำให้แจ้งซึ่ง วิชาสามท่านพระอนุรุทธะก็ได้ทิพยจักษุให้เกิดขึ้น ท่านพระอานนท์ก็ได้ทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พระเทวทัตก็ได้สำเร็จฤทธิ์ชั้นปุถุชน เห็นไหมว่า ในเรื่องของสักกายทิฏฐิเนี่ยก็คือการ ยังยึดมั่นในลาภในยศตำแหน่งฐานะทางโลกนั่นเอง ถ้าเรายังมีความพึงพอใจยึดมั่นใน นะยศตำแหน่ง ทางโลกอยู่เนี่ย ก็แสดงว่าเรายัง ยังมีสักกายะถูกอยู่นั่นเอง ซึ่งท่าน ออกบวชเนี่ยท่านก็วางแล้ว แล้วก็ทูลให้อุบาลีเนี่ยผู้เป็นภูษามาลาเป็นคนรับใช้ในบวชก่อน เพื่อจะทำการนะลุกลับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่อุบาลีผู้เป็นภูษามาลา ขนาดว่าวางนะยศตำแหน่ง ความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะเป็นเชื้อสายสักยวงศ์ทางโลกแล้ว แล้วพระองค์ก็มาปฏิบัติภายในเพื่อทำการลุกลับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่อุบาลี เพื่อละสักกายทิฏฐิในภายในอีก เห็นไหมว่าการที่จะละสักกายทิฏฐิสังโยชน์ตัวแรกเนี่ย นะจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก นะ ถ้าการที่เราจะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลเนี่ย ที่บอกว่าสักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิเนี่ยความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนอันนี้ก็เป็นนัยยะมุมหนึ่งที่มองให้เห็นว่า ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวข้ามสักกายทิฏฐิหรือ มีความเห็นถูกหรือยังว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ก็ด้วยการ ลงมือปฏิบัตินะไม่เพียงแค่การท่อง หรือการสาธยายได้ ต้องปฏิบัติเพื่อให้ละให้วางได้จริงๆนั่นเองนี่คือนัยยะของสักกายทิฏฐิ